สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนฟังกันครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ สอง เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าวันนี้เองก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราอาจจะมาพูดถึงภาพรวมของกราฟบิตคอยน์รวมถึงแผนกลยุทธ์ที่ผมมุมมองระยะสั้นของผมเนาะนะครับที่มีต่อ Bitcoin แล้วกันว่าจะทำยังไง แล้วก็เดี๋ยวเรามา follow up กันอีกสัก สอง ตัวนั่นก็คือ BNB และ LTC โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในส่วนของ Bitcoin เนี่ยผมขอพามาดูในส่วนของ BNB ก่อนละกัน เพราะว่าเมื่อวานเราเรามีแผนในการเล่นตัวนี้ไปนะครับตัว BNB เนี่ยต้องบอกว่าอย่างที่บอกเนาะผมสังเกตเห็นตัวทรง Head and Shoulder ในช่วงเมื่อวานนะครับแล้วแผนของเราเนี่ยก็คือกราฟเนี่ยมันเริ่มจะ break out แต่ว่าเราไม่ได้เข้าตอนเบรกเนาะเรารอให้กราฟเบรกขึ้นไปก่อนแล้ว เข้าจังหวะที่กราฟเนี่ยมีการหล่นลงมา retest ชุดนี้นะครับเนาะ retest ชุดนี้ท่านี้จะเป็นท่าปกติของเราอยู่แล้วก็คือ เราจะรอให้กราฟอะครับเบรกแล้วเราจะไม่ได้เข้าตอนเบรกนะ เพราะราคามันอาจจะไกล stop loss เราจะรอให้มันมา retest ที่โซนเนี่ยครับมันจะมี demand zone อยู่ตรงโซนนี้เนาะบวกกับในส่วนของ trend line ที่เรามองเป็นการ retest หลังจากที่ breakout นั่นเอง ซึ่งตรงนี้เองผมเข้าไปเมื่อคืนเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยช่วงราวๆประมาณ ห้าทุ่มนะครับห้าทุ่ม อันนี้ก็เป็นแผนที่ผมโพสต์ในกลุ่ม member ครับว่าผมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์เป็นไงตอนนี้ต้องบอกว่ากราฟก็หลังจากเข้าไปมันก็พุ่งขึ้นต่อเนาะแต่ว่าด้วยความที่ btc ตอนนี้มันเริ่มพักตัวแล้ว หลังจากที่มันพุ่งแรง มันก็เริ่มหล่นลงมากลับมาแนวเดิมนะครับก็ผมยังคงแผนเดิมอยู่นะครับสำหรับใครที่ follow up btc ไปเมื่อวานก็คือเรายังจะคงแผนเดิมอยู่ เป้าหมาย ที พี ของเราก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ stop loss เนี่ยวางเหมือนเดิมเลยคือ สองร้อยสี่สิบ นะครับก็เล่นเดี๋ยวเราจะเล่นอยู่ในกรอบ sideway นี้นะครับยังไงใครจะวางแผนอะไรกับมันก็ลองดูแล้วกัน อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งเนาะที่ผมลองเล่นนะครับสำหรับตัวผมเอง ทีนี้มาดูอีกสักตัวหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปดู btc นั่นก็คือตัวเหรียญ LTC ครับหรือ Litecoin Litecoin เนี่ยในวันนี้นะครับอีกราวประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะมีในส่วนของการ halving นะครับซึ่งถ้าใครเคยจำได้เลยเมื่อ สี่ถึงห้า เดือนก่อน ตัว Litecoin เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเนาะว่ามันเป็นตัวที่เราสามารถจะเก็บสะสมได้ก่อนจะ halving นะครับเพราะว่าทุกๆ halving หลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยสองสามครั้งก่อนเนี่ยมันจะมีการวิ่งสักระยะหนึ่งก่อน halving ไม่ใช่ว่ามาซื้อ Litecoin ตอนช่วง halving นะในรอบนี้ก็เหมือนกันในรอบนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยเนี่ยช่วงที่เราเคยคุยกันคือช่วงนี้นะครับเนี่ยช่วงราคาโซนนี้ นี่เนาะราคาโซนนี้นะครับก็ถ้าใครจำได้ตอนนั้นก็หลายๆคนก็เริ่มเก็บสะสมไปแล้วนะครับส่วนตัวผมเองผมเก็บสะสมแต่ผมมาขายโซนนี้เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ราคาเริ่มเป็นสามเหลี่ยมเนาะเนี่ยครับตรงโซนนี้เนี่ยเราเคยมีทำบทวิเคราะห์ลงในคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งผมจำคลิปนั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง เริ่มบอกไปแล้วว่าโซนนี้เองเราก็เริ่มสะสมได้อยู่นะครับสำหรับคนที่จะลุ้นไปต่อนะครับเนี่ยโซนโซนเนี้ยก็ผมเริ่มกลับมาเก็บสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้ก็จะเห็นว่าอ่ะเรามาดูกราฟนิดนึงครับเรามาดูกราฟนิดนึงก็คือกราฟตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าราคาตอนนี้มาทดสอบแนวต้านทดสอบโซนต้านหลักๆกราฟอยู่นี่ครับคือโซนนี้นี่ครับจะเห็นว่าตอนนี้ทดสอบอยู่นะครับแต่ว่าตัวกราฟเองเขามีการวิ่งเนาะถ้าเราลองนับ wave เนี่ยชุดนี้เป็นการวิ่งขึ้น A ลง B แล้วก็ C นะครับจากนั้นตัวนี้เองเนี่ยมีการวิ่งเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมหรือ triangle นะครับนี่เนาะ เป็น A B C D แล้วก็ E กำลังวิ่งขึ้นตรงชุดนี้ครับเป็น A หรือเปล่านะครับ A หรือ หนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะครับชุดนี้แล้วกำลังพัก B หรือ สอง ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนาะ B หรือ สอง ไม่รู้แต่ว่าทิศทางมันทางเดียวกันเนี่ยผมกำลังลุ้นชุดนี้อยู่นะครับเผื่อมันเบรกขึ้นไปได้นะครับชุดนี้โดยเวลาแผนการเล่นผมจะมองแบบนี้ครับก็คือชุดนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมันจะไปต่อจริงๆนะครับมันจะขึ้น B แล้วขึ้นขา C ไปต่อจริงๆเนี่ยอย่างน้อยครับตัวราคาต้องไม่หลุดนี่ครับต้องไม่หลุด low หรือว่าไม่หลุดขา E นั่นเองนะครับก็คือตรงนี้ ที่ระดับราคาประมาณ แปดสิบจุดห้า นะครับ แปดสิบจุดห้าหก โดยประมาณนะครับถ้าจากจากภาพเนี่ยนะครับก็อันเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ผมผมแต่ว่าผมสะสมมาโซนนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นจุดที่ผมจะลุ้นแล้วว่าผมจะถือ position ต่อหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าราคามันหลุดมาตรงนี้จริงอันนี้ผมถือว่า half วิ่งแล้วนะราคาก็ยังไม่วิ่งอยู่ดังนั้นเนี่ย ผมจะ ที พี แล้วนะครับไม่ใช่ ที พี สิเขาเรียกว่าจะ cut loss แล้วก็คือยอมตัดขาดทุนนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นแผนเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดใครจะจะลองเล่นก็สามารถจะลองดูได้นะครับอาจจะวางแผนไว้เบื้องต้นแบบนี้เนาะก็คือ เอส แอล อาจจะอยู่โซนนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดเข้าเนาะคือราคาปัจจุบันเลยแล้วก็อาจจะมองราวๆนี้ครับอ่าถ้านึกไม่ออกอาจจะใช้ Fibo ตีลงมาก็ได้นี่ครับ เนี่ยจุด ที พี อาจจะมองไว้ราวๆ หกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะแนวยอดฮิตใช่ไหมครับแนวแนวแนวราคายอดฮิตที่คนชอบวางเป้ากันจากจุดสูงสุดนะครับก็อาจจะมองไว้เวนี้ก็ได้อาจจะถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ค่อยมีการปรับตัวลงราวๆนี้ครับอันนี้คือตัว แอล ที ซี ทีนี้มาดูในส่วนของ Bitcoin เรากันบ้างครับ Bitcoin เนาะภาพใหญ่ผมอาจจะไม่ไม่ไล่ให้ดูแล้วคือเรามองเป็นชุดขึ้น small x wave ก็คือ A B C ลงขา X นะครับจากนั้นตัวนี้ขึ้นเป็นลักษณะของ A B แล้วก็ C เนาะทีนี้เราอยู่ตรงไหนของภาพนะครับเราอยู่ไหนของภาพเราอยู่ในส่วนของขา B อ่าซึ่งขา B เนี่ยเราเคยให้ไว้สองแผนคือมองเป็น A B C ลงมาเลยกับเป็น A B C X A B C เนาะซึ่งวันนี้เรารู้แล้วว่าแผนไหนผิดก็คือแผนปัจจุบันที่เรามองแหละผิดนะครับแต่ว่าเนี่ยครับในส่วนของเมื่อวานเรา ที พี กันไปแล้วนี่ตรงนี้เนาะเราเข้าตรงนี้กันอันนี้แผนถือมาประมาณสามวันก็ได้ ที พี ซึ่งต้องบอกว่ามันลงมา ที พี โหดมากครับคือ ที พี ตรงจุด ที่วางไว้เป๊ะเลยนะครับแล้วก็ดีดขึ้นอ่ะแต่ไม่เป็นไร วันนี้เรามาดูแผนการเล่นดีกว่าว่าตรงนี้สำหรับคนที่จะชอบเทรด btc เนาะจะมองยังไงได้ต่อ ผมขอลบในส่วนของตัว small x wave ก่อนเพราะว่า small x wave ไม่น่าใช่แล้วเนื่องจากกราฟมันยก break high ไปเรียมที่เรียบร้อยนะครับอ่ะตอนนี้แผนจะเป็นยังไงแผนเราจะกลับไปใช้แผนเดิมครับนั่นคือชุดนี้เป็น A ชุดนี้เป็น B นะครับแล้วก็ขานี้เป็น C ตัวเนี้ยที่ผมตอนแรกที่ผมมองว่ามันไม่น่าใช่เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้เนาะเราจะมองนี้เป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่แล้วก็ลงห้าแบบนี้ซึ่งผมมองว่าไอ้ชุดนี้เป็น terminal ได้แหละมันเป็น terminal impulse wave ก็คือขาสี่ใช่ไหมครับ overlap หัวหนึ่งแต่ point มันคือว่าผมรู้สึกว่าสี่มันเคลื่อนที่นานแล้วสัดส่วนเนี่ยมันดูเป็น channeling เนาะก็คือดูเป็นกรอบอย่างเงี้ยนะครับผมเลย bias ไปทาง small wave แต่ว่ามันเฉลยมาแล้วไม่ใช่เพราะมันเบรกขึ้นไปแบบนี้เนาะเนี่ยครับแทนถ้าเกิดว่ามันเป็น small x wave จริงมันควรจะต้องติด เนี่ยครับประมาณแนวต้านโซนนี้เนี่ยก็คือตัวตัวกรอบ trend line เนาะติดแนวต้านตรงนี้แล้วลงต่ออีกขาเนาะแต่ว่ามันไม่ติดเลยมันทะลุไปแบบ ง่ายๆเลยครับเมื่อวานถ้าดูหนึ่งชั่วโมงจะเห็นว่ามันทะลุไปในแบบเนี่ยครับคือมาติดนิดหน่อยเบาๆแล้วก็ทะลุไปเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยตอนนี้มันทะลุมาติดแนวไหนอ่ะผมขอลบแผนเดิมก่อนเนาะมันทะลุมาติดในส่วนของแนวต้านนะครับที่ สามหมื่น อ่าที่ สามหมื่น ทีนี้เรามาวางแผนการเล่นกันดีกว่าสำหรับตัวนี้ ชุดนี้นะครับชุดนี้ ถ้าตัวนี้เนี่ยเราจะเล่น ส่วนตัวนะครับตอนนี้ถามว่าเข้าได้ไหม ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมยังไม่เข้านะครับเพราะว่าผมยังมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันยังมีโอกาสครับ drop ลงมาได้อยู่เพราะว่าอันนี้มันติดแนวต้านเนาะอ่าแน่นอนว่าอาจจะมีโมเมนตัมขาขึ้นในโซนเล็กๆตรงนี้เนี่ยมันยังไม่หมดมันอาจจะมีการขึ้นไปเกี่ยวก่อนเนาะแบบคล้ายๆชุดเนี้ยเห็นป่ะก็คือลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเช่นกันครับตรงนี้เนาะอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นไปก่อนแล้วอาจจะมีการพักลงมานะครับแล้วค่อยขึ้นซึ่งอันเนี้ยท่าที่ผมจะลองรอเล่นนะครับก็คือในส่วนของตัว คิว เอ็ม นะครับหรือว่าเป็นการที่เราเห็นกราฟมัน confirm การยก high ไปแล้วเนาะตรงนี้ถ้าใครเรียนในส่วน เอส เอ็ม ซี ที่ผมสอนไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าตรงนี้มันก็คือการเกิดตัว Change of Character ใช่ไหมครับ ซี เอช โอ ซี เอช เนาะเราเกิดตัวตัว Change of Character ไปที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าเราจะรอเล่นก็คือจะรอในส่วนของการ drop ลงมานะครับ ถ้าเราจะรอเล่นเนาะถ้าเราจะรอเล่นเราก็จะรอในส่วนของการ drop ลงมาในโซน area ของไหล่ซ้ายนะครับที่ราวๆราคาประมาณ สองเก้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับโซนนี้เนาะนี่ครับเดี๋ยวผมขอเขียนราคาไว้เลย สองเก้าหนึ่งสองศูนย์ นะครับถึง สอง เก้าศูนย์แปดห้า อ่ะอันนี้คือขอบเขตในโซนนี้นะครับในนี้คือขอบเขตในโซนนี้ เดี๋ยวเรารอดูนะครับ ผมเองจะยังไม่เข้าตอนนี้นะ แต่แน่นอนเราไม่มองหน้า short แล้ว อ่ะพี่แชมป์มันขึ้นมาติดแนวต้านมันน่าจะลงเนาะแน่นอนครับตอนนี้มันเป็นมันเป็นการ break high ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นในการฝืนจะไปเล่น ที่มันเป็นขาลงอ่ะมันอาจจะเริ่มสวนเทรนนะครับนิดๆแล้วนะครับอาจจะเริ่มสวนเทรนนิด ดังนั้นสิ่งที่ผมทำตอนนี้ก็คือจะรอให้มันย่อลงมามากกว่า แล้วหาจังหวะเล่นโซนนี้เอานะครับก็อย่างที่เคยพูดไปเนาะการรอก็เป็นส่วนหนึ่งของการเทรดนะครับยังไงก็เพื่อนๆลองไปพิจารณาแผนกันต่อดู ผมยังมองว่าชุดนี้เป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับยังไงก็นี่ครับแผนภาพใหญ่ก็คือ เอ บี แล้วก็ขึ้นขา C เนาะยังไงเดี๋ยวเรา follow up กันแบบใกล้ชิดแล้วกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนน่าจะพอได้ไอเดียเนาะในการที่จะนำไปวางแผนการเทรดกันในวันนี้นะครับแต่วันนี้ก็ต้องมีส่วนที่ต้องอาจจะต้องระวังความผันผวนตลาดนิดนึงนะครับก็จะมีเวลาประมาณ สิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับก็คือหนึ่งทุ่มนี่แหละ ก็จะมีในส่วนของตัว non farm ประกาศนะครับรวมไปถึงจะมี crude oil inventory นะครับที่จะประกาศราวๆสามทุ่มครึ่งนะครับก็ใครที่เทรดทั้ง forex ทั้งในส่วนของ crypto อยู่ ก็อาจจะระวังระวังความผันผวนไว้นิดนึงนะครับโดยเฉพาะคนที่เล่น time frame เล็กเนาะเพราะว่าในส่วนของการเล่น time frame เล็กเนี่ยเวลามันกราฟมันมีข่าวอะไรอย่างงี้มาเนาะมันก็จะแบบค่อนข้างจะผันผวนรุนแรงนะครับยังไงก็ระวังในส่วนนี้เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองแชมป์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่คือช่อง ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันครับ